เป็นหนึ่งเป็นผู้นำนะในการเรียกร้องต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องคดีของคนอยากเลือกตั้ง แล้วก็พากันไปโดนคดีที่พัทยาด้วยนะตอนนี้พวกเราเนี่ยดีใจชโยโหหิ้วพี่ดาหลุดคดีแล้วไม่โดนดำเนินคดีแล้วพี่ดาหลุดทุกคดีเลยนะคะแต่ว่าพวกเรายังถูกดำเนินคดีอยู่ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับจ่านิวนะคะศิริวิทย์นะคะจะมาพูดคุยนะกล่าวไว้อาลัยให้กับ พี่ดาตอร์ปิโดนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน ทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มา ร่วมกันส่งธิดาตอร์ปิโดในวาระโอกาสครั้งสุดท้ายในวันนี้ นะครับวันนี้นะครับผมศิริวิทย์สุทธิวัฒน์นะครับ ก็ ผมก็ชอบเรียกผมจ่านิวก็เรียกจ่านิวก็ได้ครับนะฮะวันนี้ก็ผมเองก็ขอ ในฐานะที่ก็เป็น แกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งแล้วก็พาพี่ดาตอร์ปิโดไปโดนคดีมาหลายคดีนะครับซึ่งตลอดที่ผ่านมาพี่ดาไม่เคยว่าอะไรเลยนะครับพี่ดา ยืนยันตลอดว่านี่คือสิ่งที่เราจะพูด มันมีคำพูดของโทมัสเจฟเฟอร์สันนะครับว่า ประธานาธิบดีของอเมริกานั้นที่บอกว่าถ้าเวลาใดนะครับที่เรากลัวรัฐ เวลานั้น เราก็จะกลายเป็นทาส เราก็จะถูกกดขี่แต่ถ้าเรามีความกล้า ที่จะท้าทาย และสิ่งแรกที่เราจะท้าทายรัฐเราไม่ต้องการจะให้รัฐหรือชาติของเราไปสู่การเป็นทรราชนั้นนั่นก็คือการที่เราจะกล้าหาญออกมาพูด ผมคิดว่าพี่ดาตอร์ปิโดก็คือการแสดงออกที่จะไม่ต้องการให้รัฐ ประเทศชาติของเราคือรัฐของทรราชและไม่ต้องการที่จะให้ประชาชน ต้องตกอยู่ในเงื้อมือของทรราชดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องใช้และสิ่งที่ทุกคนมีอยู่กับตัวตั้งแต่เกิดและเป็นเสรีภาพในการพูดของแต่ละคนนั้นก็คือการที่จะ แสดงออกซึ่งความคิด ความอ่านและการปราศัยออกมานั่นเอง สิ่งที่พี่ดาทำนั้น หลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นการพูด ที่เป็นสปีดอันทรงพลังในบนเวทีปราศัยขนาดใหญ่มีคนฟังนับร้อยนับล้าน แต่สิ่งที่พี่ดาได้ ทิ้งมรดกเอาไว้อย่างหนึ่งก็คือการที่ทำให้เรากล้าที่จะท้าทายต่ออำนาจอธรรม กล้าที่จะไม่ยอมรับนะครับรูปแบบแบบแผนของกลุ่มผู้มีอำนาจที่จะเห็นว่าเป็นเห็นประชาชนเป็นเบี้ยใบ้ค่าทาสตลอดไป สิ่งที่พี่ดากำลังทำให้เห็นนั้นก็คือทำให้ว่าประชาชนอย่างเราเนี่ยแหละครับจะคือผู้ที่จะลุกขึ้นมา ต่อกรท้าทายอำนาจแม้ว่าจะทำอะไร ทำอะไรคนชั้นนำไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ต้องทำให้ชนชั้นนำนั้น รู้สึกกระตุกและก็มียางอายที่จะละอายต่อประชาชนอย่างพวกเราบ้าง แม้ว่าคำพูดบางครั้งอาจจะดู รุนแรงตามความคิดความเห็นของบางคน แต่เทียบกับสิ่งที่ประชาชนถูกกระทำมานั้นผมถือว่าสิ่งที่พี่ดาพูดออกไปนั้นเบามากๆและน้อยไปด้วยซ้ำ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ด้วยกำลัง จิตวิญญาณของตัวเอง ที่จะไม่สยบยอมที่จะไม่ยอม ให้คนกลุ่มผู้มีอำนาจนั้น ไม่เห็นหัวของประชาชนต่อไป และผมคิดว่านับตั้งแต่เหตุการณ์การที่ พี่ดานะครับได้ออกมา ได้ใช้ความกล้าหาญและ กำลังที่เขาจะมีในการที่จะแสดงความคิดความเห็นความอ่านของเขา หลังจากวันนั้นมันก็เป็นแทบจะเป็นการเปิดตาและเปิดปากของประชาชนให้สว่างกันทั่วทุก แผ่นดินไทย นะครับแม้ว่าจะมีสำนวนหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่ว่าตาสว่างได้แต่อย่าปากสว่างสำนวนนี้ใช้กับคนอย่าง พี่ดาและประชาชนที่เราไม่ยอมสยบยอมและกล้าหาญที่จะต่อสู้กับอำนาจอธรรม ดังนั้นย้อนกลับไปครับทุกท่านดังนั้นผมคิดว่าถ้าเรา ไม่ต้องการที่จะอดทนอยู่กับรัฐบาล ที่จะเป็นทรราชหรือรัฐบาลทรราชหรือเราไม่ต้องการให้ผู้มีอำนาจเห็นเราเป็นแค่เบี้ยใบ้รายทางที่จะกดขี่ข่มหัวเราต่อไป พี่ดาคือบุคคล ตัวอย่างคนหนึ่งที่จะทำให้เราลุกขึ้นมามีจิตวิญญาณและสปิริตของการไม่สยบยอมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ไม่มีบทกลอนบทกวีใดๆมีแต่ความ แม้ว่าหลายอย่างคนเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกันทุกเรื่อง และที่ผ่านมาเราก็มีพี่ดาก็มาร่วม ตั้งแต่พี่ดาออกจากพ้นจากการ ต้องโทษจำคุกมานั้น พี่ดาก็จะส่งกำลังใจนะครับแล้วก็คอยติดตาม แล้วก็เคลื่อนไหวมากับพวกเรากับหลายๆท่านตลอด นะครับในวันนี้นะครับผมเองก็ แม้ว่าชีวิตที่อาจจะสิ้นสุดลงไปแล้วคดีต่างๆสิ้นสุดไปแล้วแต่ผมว่าจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมไม่อดทน มันได้กระจายไปทั่วทิศทั่วทุกทางในสังคมนี้แล้ว นะครับแล้วก็ผมขอให้สิ่งนี้ นะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราจะ มุ่งมั่นและทำกันต่อไปในรูปแบบตามกำลังของแต่ละคนที่เราจะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะยึดมั่นเช่นเดียวกันกับพี่ดาตอร์ปิโดนั่นก็คือการที่เราจะไม่สยบยอมและไม่ยอมรับอำนาจอธรรมและความอยุติธรรมและเราจะต่อสู้ไปกับมัน เพื่อที่เพราะท้ายสุดเราต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของตัวเราเองและทุกๆคนที่คือเป็นประชาชนเหมือนกันทุกๆคนครับขอไว้อาลัยต่อพี่ดาตอร์ปิโดขอให้พี่ไปสู่สุคติและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้จงกระจายไปสู่ทุกคนทุกหัวระแหงทั่วประเทศไทยและทั่วทั้งโลกที่เราจะไม่ยอมรับอำนาจเถื่อนกันครับทุกท่านขอบคุณครับ